Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
พี่เอหนังเรื่องแรกของในในฐานะ BeOnCloud เนอะเป็นไงบ้างครับกับเราในงานตอนนี้
ครับผม ดีใจครับ จริงๆเราส่วนตัวเราก็อยากเล่นหนังอยู่แล้ว แล้วก็เคยเล่นตอนเด็กๆเลยครับ หนังพี่พศอะไรเงี้ยใช่ก็หอแต๋วแตกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แล้วก็เราก็มาทางละครมาตลอดซีรีส์มาตลอด แล้วก็ เออวันนี้ก็ดีใจมากที่แบบ เราได้มีงานภาพยนตร์ ขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เป็นแบบภาพจำเราตั้งแต่เด็กบุปผาราตรีอะไรเงี้ยครับ คือพูดไปใครก็รู้จักแล้วอะครับ ก็แล้วเป็นพี่พิงด้วยจริงๆพี่พิงก็เป็นคนที่ผมแบบ นับถือมาตลอดตั้งแต่ก่อนที่เขาจะรู้จักผมด้วยซ้ำแต่ว่าผมอาจจะชอบงานเขามาตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดีใจมากที่พี่พิงกำกับ ก็ทุกอย่างก็ก็ก็น่าจะเป็นงานที่เราภูมิใจมากๆ แล้วก็เป็นงานที่ทุกคนอยากทำให้มันดีครับ
พอมันเป็นหนังผีเนี้ยเราทำการบ้านหนักขนาดไหน
คือเราก็ทำการบ้านเหมือนเดิมแหละครับ ในเรื่องการแสดงแค่นั้นเองว่า character เราเป็นยังไงแล้วเราก็ก็ปล่อยให้มัน flow ไปกับหนัง แต่ว่าเรื่องนี้จะพิเศษหน่อยว่าเราได้มีส่วนในการแบบ คุยเรื่องบทด้วย ไม่ใช่แค่ผมก็เป็นวีด้วยเป็นพี่พิงแล้วก็เป็นพี่ปอนด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่า เราได้บท เล่มที่ เอ่อคนทุกคนพอใจกับมัน เพราะฉะนั้นเราเราก็จะมีความสุขตลอดการถ่ายทำเพราะว่าเราแบบเราก็จะไม่ติดขัดอะไรว่าแบบทำไมบทเป็นอย่างนี้ทำไมบทเป็นอย่างนั้นทำไมกำกับแบบนี้คือเราเราคุยกันเยอะมากจริงๆครับ
หลายหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าที่ขาที่เจ็บขาอาจจะเป็นเพราะว่าอาถงอาถรรพ์
แรง
มันมีใช่ไหมครับ
มี
หรอหมายถึงว่าก่อนก่อนหน้าที่จะเป็นผมเนี่ย
อาถรรพ์ใช่ไหม ไม่ไม่
บุปผาก่อนหน้านี้
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อแต่ว่า
อย่างหนังผีพี่เจษเชื่อเรื่องอาถรรพ์อะไรอย่างงี้ไหม
คือส่วนตัวผมผมก็ ก็ก็เชื่อนะฮะคือเราก็จะปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าสิ่งที่เราไม่เห็นน่ะเขาไม่ได้มีอยู่จริงอ่ะแต่ว่า ก็เออส่วนตัวผมผมก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรแล้วก็คือเราก็คิดดีตลอดแต่ว่าโอเคมันก็อาจจะบวกกันหลายๆอย่างแต่ว่าก็ดีที่มันไม่ได้หนักมาก ใช่ครับมันก็เนี่ยทุกวันนี้มันดีขึ้นมากแล้วเดินเหินได้ปกติแค่แบบรอมันร้อยเปอร์เซ็นต์เฉยๆ
อืม อย่าง อย่างสุขภาพที่แบบ ป่วยในการ สุขภาพที่ป่วยมันจะมีปัญหาในการถ่ายทำ
ใครท
หรืออะไรงี้บ้างไหมคะ?
ถ้าตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะไม่นะครับคือกว่าจะถ่ายทำก็ผมของผมน่าจะเป็นต้นเดือนหน้าเลยครับ
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าอาการมันดีขึ้นเร็วเหมือนกันจากวันนี้จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่หนุ่ม
อืม
ก็ก็เป็นอาทิตย์หนึ่งที่แบบดีขึ้นแบบ มากๆเลยอ่ะเพราะว่าวันแรกก็แทบจะเดินไม่ได้เลยครับ
อืม อืม
แต่ว่าวันนี้ก็ก็เดินได้ปกติอะไรได้ปกติมันจะมีแค่ตึงๆตอนนั่งตอนลุกเฉยๆแต่ว่า ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ
แต่สุดท้าย
แต่แต่
สุดท้ายตอนนั้นต้องไปทำกายภาพไหมเจดจริงๆแล้วหลังจาก
จริงๆทำมาตลอดเลยครับตั้งแต่วันแรกที่เป็นแล้วก็ไปสัมภาษณ์ที่ทรู คือวันนั้นก็ทำแล้วแล้วก็ทุกวันหลังจากนั้นก็ทำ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 ทุกวันเลย
ควบคู่กับการใช้ยาเหรอ
ยาด้วยครับ
เสร็จแล้วเราเชื่อว่า
ยาด้วย
มันเป็นอย่างนั้นไหมเหมือนว่าอาจจะมีอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่ได้ ไม่เชื่อหรือเชื่อหรอกแต่ว่าผมก็ไม่ลบหลู่ดีกว่าคือก็ โอเคก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าถ้าถ้าเป็นเพราะอาถรรพ์จริงๆเราก็ดีใจที่เขา โอเคไม่ไม่ให้หนักมาก
ใช่ แล้วแล้วไปดู location จริงมาแล้วแล้ว
ครับ
ยังไงบ้างความรู้สึกเรา กลัวไหมหรือว่าแบบ
ผมรู้สึกว่ามัน ขลังนะคือผมส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่าเอ่อแบบไม่กล้าเข้าไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับผมคือผมรู้สึกว่า มัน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 ให้ความรู้สึกว่า มันขลังอ่ะมันมีหนังหลายเรื่องที่มาถ่ายที่นี่แล้วประสบความสำเร็จอ่ะแล้วก็เราก็เชื่อนะว่าจริงๆแล้ว คงมีอะไรอยู่จริงๆแหละแต่ว่าเราก็แค่โอเคเราไปไปดีเรา เราทำทุกอย่างตามขั้นตอนไม่ลบหลู่ว่าทุกคนที่กองก็น่าจะโอเค
ำเอาจริงๆในความขลังนะที่เราที่เราเห็นน่ะมันมีความหลอนไหม มัน
มันก็มีบ้างครับแต่ว่าส่วนตัวผมมันไม่ได้เห็นกับตาแต่เมื่อเช้าก็อย่างที่ผมบอกบนเวทีคือพี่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 หมอหมอผีพี่พามอะครับเขาก็บอกว่าเอออย่าไปอย่าไปตรงนั้นเขาเห็นคนยืนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ขนลุกเลยไหม
ก็ก็ผมก็ไม่ได้เห็นอะไรแต่ว่าโอเคถ้ามีคนเห็นแล้วบอกผมก็ไม่ทำ
เราก็มีแนะนำไหมคะว่าระหว่างถ่ายถ้าระหว่างถ่ายจะต้องยังไงอะไรเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าห้ามเรียกว่าทุกคนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นไม่รู้เลยครับ
พี่เขามีแนะนำไว้ไหม
ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนอันไหนจริงอันไหนตลกเมื่อกี้
แล้วต้นตัวมีเตรียมตัวอะไรไว้แบบนี้ไหมล่ะพกของขลังไหว้พระมีพกน้ำมนต์ไปพรมตามที่เราต้องไปอยู่
<laughs> แต่ คงไม่ขนาดนั้นครับผมว่าจริงๆแล้วที่กองคง save เรามากๆแล้วแหละเพราะว่าที่กองเขาก็ อย่างเห็นงานเมื่อเช้าเนี้ยก็คือผมไม่เคยเห็นงานนี้ในไทยมาก่อนด้วยซ้ำอ่ะการงานเลี้ยงผีอย่างเงี้ยที่ที่เกี่ยวกับวงการภาพยนตร์หรือวงการบันเทิงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวงสรวงซึ่งบวงสรวงเราก็จะมีอีกทีหนึ่งเหมือนกันในวันเปิดกล้องก็ อื ผมว่าเราก็ไม่ลบหลู่เลยอะเราแทบจะให้เกียรติเขาเราอยากให้เขาช่วยงานเราด้วยซ้ำอะครับ
ตรงนั้นมันน่ากลัวไหมคะเพราะในภาพก็ดูขลังมากอยู่เหมือนกัน
คือผมว่าอย่างที่พี่ปอนบอกมันก็แปลกนะที่ไม่มีคนอยู่เลย หมายถึงว่าตั้งแต่ปากซอยเข้าไปอะไม่มีใครเลยครับแล้วก็เอ่อความรู้สึกที่เข้าไปมันก็ มันเหมือนเป็นสตูดิโอจริงๆพี่เพราะว่ามันไม่มีคนจริงๆแล้วเหมือนมันมันมีไว้ให้หนังของเราจริงๆอะครับ
แต่เราก็ฟังเรื่องราวที่พี่เขาเล่ามาแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฟังครับ ใช่ใช่ใช่ก็ ส่วนตัวตอนนี้ยังโอเคอยู่
อ่ะ
ต้องดูวิโอเลตดีกว่าวิโอเลตดูวิโอเลตดูกลัว
<chuckles> ดูกลัวมาเจด
ถ้าเราเคยผ่านพิศวาสมาแล้วไงเราก็คงแบบ
ใช่ อ่าใช่
เออ
มีประสบการณ์อยู่
แต่สำหรับพิศวาสอะคือผมไม่ได้มองว่าเป็นหนังผีขนาดนั้น
ผีเออใช่ใช่
เพราะว่าจริงๆส่วนตัวผมอะ ตัวละครผมในเรื่องนั้นอะผมก็ไม่ได้กลัวผีด้วย
ไม่หมายถึงความเป็นอาถรรพ์ไง
เออ
แล้วก็เป็นเรื่องของอาถรรพ์เป็นเรื่องของแบบ
ใช่
ประวัติศาสตร์มากกว่าสำหรับผมนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคในนั้นอะสำหรับเรื่องนั้นอะผมไม่ได้เล่นหนังผี แต่ว่าเรื่องนี้คือชัดๆเลยว่าโอเคเป็นผีจริงๆก็เลยบอกว่าเรื่องนี้คือเรื่องแรกจริงๆแล้วก็ เราก็ใหม่สำหรับเราเหมือนกันก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันครับ
เอออัปเดตนิดนึงสุดท้ายอาการป่วยของเจดเนี่ย
ครับ
เมื่อวานเขาเขา
มันจะหายสนิทเมื่อไหร่ยังไงหรือต้องไปหาไม่ต้องทำกายภาพแล้วไม่ต้องไปหา
จริงๆต้องทำกายภาพจนกว่าจะหายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ใช่เอ่อ พรุ่งนี้พบคุณหมอเขาให้ทำกายภาพห้าครั้งแล้วพบคุณหมอแล้วก็คุณหมอน่าจะตรวจว่าแบบ มันดีขึ้นแค่ไหนมันต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ ไหมถ้ามันไม่ต้องทำก็ทำยังไงให้มันดีขึ้นต้องกินยาต่อไหมหรือกายภาพต่ออะไรเงี้ยแต่ว่า มันดีขึ้นทุกวันครับอย่างเมื่อวานมาวันนี้มันก็ดีขึ้นอย่าง เราก็เราก็รู้สึกสบายใจ แล้วแหละผมคิดว่าน่าจะอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ผมว่าให้เต็มเต็มเดือนหนึ่งอ่ะน่าจะกลับไปร้อยเปอร์เซ็นต์ตีกอล์ฟได้
หมอหมอเขาบอกระยะเวลาไหมนะว่าเออร้อยเปอร์เซ็นต์สนิทจริงๆจะต้องไม่มีอาการแบบไหนหรือว่าอะไรยังไง
ต้องไม่เจ็บไม่ว่าถ่ายท่าไหนก็ตามครับคือหมอเขาบอกไม่ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์จะเท่าไหร่เพราะว่าอาการบาดเจ็บแล้วแต่คน
อืม อืม
มันมันอยู่ที่ว่าหมอนรองปลิ้นแล้วปลิ้นไปทับเส้นอะไร
อืม
ถ้าทับเส้นที่มันอันตรายมันก็อาจจะนานหน่อยอะไรเงี้ยแต่ของผมก็ก็คงโชคดีที่ไม่ได้อันตรายมากนักครับ
สิ่งที่ต้องระวังนับจากนี้พอหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะต้องแบบว่าเอ้ยไม่ไม่ได้ละ
ข้อห้ามข้อห้าม ข้อห้ามต่าง
หลังจากเนี้ยหลังจากหายอ่ะคือสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องสร้างกล้ามเนื้อส่วน
เจจะ
core body ให้เยอะขึ้นเพราะว่ามันเป็นส่วนรองรับกระดูก
อืม
ที่มันจะใช้กล้ามเนื้อรับแทนแล้วก็เอ่ออย่างถ้าก้มยกของต้องย่อลงไปยกของ แล้วก็ไม่ควรก้มเร็วลุกเร็ว แล้วก็ก็เยอะเหมือนกันนะ
โอ้ยข้อห้าม
แล้วก็เอ่อออกกำลังกายต้องต้องมี warm up warm down ที่ดีครับใช่เพราะว่าจริงๆก็เด็กๆเราไม่เราเราออกกำลังกายทุกวันไงครับแต่ว่าพอโตขึ้นมาเราไม่ได้เล่นทุกวันแล้วเวลาพักผ่อนเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมันก็ทำให้บางทีมันมันตึงเกินไปแล้วมันใช้เยอะเกินไปแล้วเราไม่รู้ตัวมันก็เจ็บได้ครับ
ๆแล้วถ้าโปรเจกต์ไหนต้องเอาน้ำหนักลงมากกว่านี้มันก็ทำไม่ได้แล้วถูกไหมเพราะกล้ามเนื้อมันจะ
พี่เจม
หายไป
เออผมว่าตอนนี้มันมันมันบาดเจ็บที่มันไม่ใช่กล้ามเนื้อแต่ว่าหลังจากนี้ผมก็คงกลับไปเล่นฟิตเนสเพราะว่าหลังจากที่ปิดกล้อง Four Minutes อ่ะผมก็พักเล่นฟิตเนสไปเลยเพราะผมไปตีกอล์ฟ แล้วก็กลัวว่าจะเล่นฟิตเนสแล้วจะตีกอล์ฟไม่ดีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโอเคมัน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 กลับมาเป็น track ที่เราต้องตั้งใจทำงานแล้วแหละก็ก็ต้องกลับไปฟิตหุ่นต้องกลับไปทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเหมือนเดิมเพราะว่า
อ่าแล้วกอล์ฟก็เหวี่ยงทั้งเอวเลยนะ
ใช่แล้วผมตีเยอะด้วยครับผมตีอย่างบ้าคลั่ง
หรือเป็นเพราะเหตุนั้นด้วยเลยทำให้มัน มันอักเสบมันเจ็บขึ้นมามันปลิ้นออกมา
ผมว่าเป็นสาเหตุหลักๆนะครับคือบางทีการที่มันใช้กล้ามเนื้อหลังอ่ะมันไม่ใช่ส่วนที่มันจะเมื่อยไงมันไม่เหมือนแขนขาเงี้ยพี่ที่แบบ เมื่อยแล้วเรารู้ว่าเมื่อยอ่ะคือบางทีหลังมันล้ามากๆแล้วเราก็ไม่รู้ตัวแล้วพอถึงจุดที่มันแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะมันก็มันก็เลยบาดเจ็บ
ในด้านของคนดูแลตอนนี้มีคนดูแล
มีคนดูแลไหม?
มีคุณหมอ
อ๋อ
กายภาพอ่ะ
เห็นว่ามีพยาบาลเห็นคุณนนท์เขาบอกเขาเป็นพยาบาล
อ๋อคุณนนท์นะครับ อ๋อเอ้ยเมื่อเช้ายังทักมาถามเลยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จริงๆเขาเป็นห่วงแหละเขาก็เป็นเพื่อนผมมาตั้งเป็นสิบปีแล้วครับเขาก็แล้ววันนั้นพี่ๆก็ถามเขาด้วยวันนั้นเขาตอบไปเขาก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยก็ตอบแบบนี้ไปนะอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาก็เป็นห่วงเขาก็น่ารักแหละใช่
สรุปไม่ใช่แฟนใช่ไหมเพราะเขาบอกเขาเป็นแฟน
เป็นแฟนให้ปีละนาทีหนึ่ง ใช่ เขาขอปีละนาที
ทีละนาที
ใช่บางวันแบบเจอเจอบางวันอารมณ์แปลกๆก็ขอสองนาทีก็แล้วแต่ได้
แต่นาทีของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ
แต่ทีนี้ผมคือนาทีจริงๆผมนั่งจับเวลารอแล้ว
ไม่เปิดโอกาสให้เขาหน่อยเลย
<laughs> ครับผม
โอเคจ้าขอบคุณขอบคุณ
โอเคขอบคุณครับเจครับ
ครับครับครับ